สวัสดีครับทุกท่าน ขอเชิญทุกท่าน ผู้มีศรัทธาในพญาศรีสัตตนาคราช องค์พญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขง ผู้เป็นเทพ ผู้รักษาเมืองนครพนม มาตั้งแต่อดีตกาลเลยนะครับ ตำนานเล่าว่าพญาศรีสัตตนาคราช คือพญานาคชั้นสูง ผู้มีบารมีแก่กล้า คอยปกปักคุ้มครอง ผู้ที่ศรัทธาและเปิดทางโชคลาภให้ผู้ที่ตั้งใจบูชาด้วยใจบริสุทธิ์ พุทธคุณของพญาศรีสัตตนาคราชนั้น คือพลังแห่งการเปิดทรัพย์ เปิดดวง ช่วยเสริมให้การเงินคล่องตัว ค้าขายมีกำไร งานการก้าวหน้า ช่วยปัดเป่าทุกโศก อุปสรรค และดึงดูดโชคลาภก้อนใหญ่เข้าหาชีวิต เรียกได้ว่าเป็นองค์แห่งความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความสำเร็จโดยแท้จริง ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ ณ ริมฝั่งโขงนครพนม เป็นช่วงเวลาที่พลังแห่งพญานาคเปิดสูงสุด เหมาะที่สุดสำหรับการตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรเรื่องงาน การเงิน การค้าขาย โชคลาภ รวมถึงการตัดเคราะห์ล้างพลังไม่ดีที่ติดค้างในชีวิต ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตติดขัดเงินหาย รายได้ลด ลูกค้าเงียบ หรืออยากดึงพลังดีๆ ให้กลับมาอีกครั้ง ขอให้มาร่วมพิธีนี้ด้วยกันครับ เพียงฝากชื่อ พร้อมวันเดือนปีเกิด เข้าร่วมในพิธีบวงสรวง เพื่อส่งรายชื่อขึ้นทูลขอพร ต่อหน้าพญาศรีสัตตนาคราชโดยตรง ขอให้ผู้ที่ศรัทธาทุกท่าน ได้รับพลังแห่งความร่ำรวย เงินไหลมาไม่ขาด ค้าขายดี ทำงานปัง ครอบครัวมีความสุข และมีความเจริญรุ่งเรือง ในทุกเส้นทางของชีวิต สนใจร่วมพิธี ทักแอดมินได้เลยนะครับ แล้วพบกันในวันมงคล ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ประกอบพิธีโดยพ่อผามผู้ทรงญาณ ขอให้บารมีพญาศรีสัตตนาคราชคุ้มครองทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวย สมหวังทุกประการครับ สาธุครับ